สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Drive Dose วันนี้ เราจะพาทุกท่านมาพบกับสกูตเตอร์ที่น่าสนใจจาก Honda นั่นคือ Honda ADV 160 รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างความสะดวกสบายในการขับขี่ในเมือง และความสามารถในการผจญภัยได้อย่างลงตัว Honda ADV 160 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 157 cc แบบระบายความร้อนด้วยน้ำสูบเดี่ยว 4 จังหวะ ที่ให้กำลังสูงสุด 15.8 แรงม้า ที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 14.7 นิวตันเมตร ที่ 6,500 รอบต่อนาที ระบบเกียร์อัตโนมัติ V-Matic ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น และง่ายดาย โครงสร้างตัวถัง แบบ Duplex Cradle Steel Tube ช่วยให้การควบคุมเป็นไปอย่างมั่นคง และแข็งแรง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic ขนาด 31 มิลลิเมตร และระบบกันสะเทือนหลังแบบโช้คคู่ โชวะ เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน พร้อมระยะยุบตัว 4.0 นิ้ว ทำให้การขับขี่บนถนนขรุขระเป็นไปอย่างนุ่มนวล ระบบเบรกหน้าดิสขนาด 240 มิลลิเมตร พร้อม ABS และเบรกหลังดรัมขนาด 130 มิลลิเมตร ช่วยให้การหยุดรถเป็นไปอย่างมั่นใจ ขนาดยางหน้าเศษ 110 ส่วน 80-14 และยางหลังเศษ 130 ส่วน 70-13 ช่วยเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจของ Honda ADV 160 ได้แก่ กระจกบังลม หน้าที่ปรับได้ 2 ระดับ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ ทำให้สามารถปรับให้เหมาะกับสภาพการขับขี่ได้อย่างง่ายดาย พื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาด 27 ลิตร และช่องเก็บของด้านหน้าขนาด 2 ลิตร พร้อมพอร์ตชาร์จช่วยให้คุณสามารถเก็บของและชาร์จอุปกรณ์ได้อย่างสะดวกสบาย ระบบกุญแจ Honda Smart Key ทำให้การสตาร์ทรถเป็นเรื่องง่าย เพียงแค่พกกุญแจไว้ในกระเป๋า และกดปุ่มเพื่อสตาร์ท ระบบไฟ LED ทั้งคันช่วยเพิ่มความสว่างและความปลอดภัยในการขับขี่ในเวลากลางคืน Honda ADV 160 มีความสูงเบาะที่ 30.7 นิ้ว และน้ำหนักรวมของเหลวอยู่ที่ 294 ปอนด์ หรือประมาณ 133 กิโลกรัม ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 2.1 แกลลอน หรือประมาณ 7.9 ลิตร ทำให้สามารถขับขี่ได้ระยะทางไกล โดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ สำหรับราคาจำหน่ายในสหรัฐอเมริกา Honda ADV 160 มีราคาเริ่มต้นที่ 4,499 ดอลลาร์ และมีค่าขนส่งเพิ่มเติม 600 ดอลลาร์อย่างไร ก็ตามราคาจำหน่ายในประเทศไทย อาจแตกต่างออกไปขึ้นอยู่กับภาษีและค่าธรรมเนียมต่างๆ แนะนำให้ตรวจสอบราคากับตัวแทนจำหน่าย Honda ในประเทศไทย เพื่อความถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน สรุปแล้ว Honda ADV 160 รุ่นปี 2025 เป็นสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมือง และการผจญภัย ด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังฟีเจอร์ที่ครบครัน และการออกแบบที่โดดเด่นหากคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ ที่สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ Honda ADV 160 คือคำตอบของคุณ ขอบคุณที่รับชม Drive Dose แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ